สวัสดีแฟนๆโปเกมอนทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมาส์มอยหน้ายิมโปเกมอนการ์ดเกม
เย้
วันนี้ออกมานอกสถานที่นะครับ
ครับ
วันนี้เป็นตอนพิเศษก่อนหน้านี้เราเพิ่งจะเล่น Family Happy ไป
ใช่ครับ
เออแต่ว่าพวกเราเนี่ยไม่ใช่มือใหม่
ทำไมไม่เป็นมือใหม่ครับ
เอาเราเล่นมากี่ เราเล่นมากี่ปีแล้วล่ะ
<laughs>
เออ Family Happy เนี่ยจริงๆแล้วถูกออกแบบมาให้แบบว่าสำหรับคนที่เพิ่งมาลองเล่น
ใช่ครับสำหรับครอบครัวยิ่งดีครับ
อ่า ใช่ครับแล้วมีทุกอย่างพร้อมในนั้นเลยวันนี้เราเลยจะลองเล่น
ครับ
Family Happy แบบที่มันควรจะเป็นเลยอ่าเราเลยไปหาผู้เล่นใหม่มาสองคน
อืม ใช่แล้วครับ
อ่าแล้ววันนี้เราจะให้เขามาเล่นกันโดยที่พวกเราสองคนนะครับจะเป็น mentor จะเป็นผู้สอน
อืมฮึ
อ่าจะสอนแล้วให้เขาลองเล่นด้วยตัวเองแล้วตอนที่เขาเล่นจริงเนี่ย
อืม
พวกเราจะไม่ไม่ไกด์เลย
จะทำได้ไหม <laughs>
ให้เขาต้องทำได้นะ <laughs> อยู่ที่พวกเราแล้วว่าเขาจะทำได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผู้เล่นทั้งสองคนที่พวกเราพามาในวันนี้จะเป็นใครบ้างไปดูกันเลยครับ
เชิญครับ
อ่าและนี่ก็คือลูกศิษย์ของผมในวันนี้นะครับโอเคแนะนำตัวเลยแล้วกันว่าชื่ออะไรนะครับทำอะไรอยู่
ก็สวัสดีค่ะมิยุกี้ค่ะตอนนี้เป็นนักแปลอนิเมะค่ะ
อ๋อแล้วรู้จักโปเกมอนดีแค่ไหนครับ
เอ่อต้องเรียกว่าเล่นมาตั้งแต่ gen แรกเลยค่ะตั้งแต่สมัยยังประถมค่ะแล้วก็เล่นมาจน gen ปัจจุบันค่ะเล่นทุกภาคเลย
รู้จักโปเกมอนเป็นอย่างดีโปเกมอนการ์ดล่ะเริ่มมาแตะตอนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ล่าสุดก็คือมาเปิดเอ่อ VMAX Climax นะคะเพราะว่ามันสวยมากการ์ดข้างในตอนแรกก็กะจะสะสมค่ะแต่พอดูแล้วเนี่ยก็อยากจะลองเล่นด้วยค่ะ
โอเควันนี้ก็เลยกลายเป็นลูกศิษย์นะฮะจะมาเล่น Family Happy Battle ในวันนี้นะครับนี่ก็ลูกศิษย์ของผมเองนะครับไปดูคนต่อไปกันเลย
เอาละครับตอนนี้ก็ถึงลูกศิษย์ของผมบ้างแล้วนะครับที่จะมาตบตีกับลูกศิษย์วินนะครับและนี่ครับคือลูกศิษย์ของผมนะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ชื่อปัดนะคะ เป็นนักกายภาพบำบัดค่ะ
โอเคครับรู้จักโปเกมอนมากแค่ไหนครับ
รู้จักก็เมื่อก่อนดูเป็นการ์ตูนช่องเก้าอะ
เอาละครับวันนี้คิดว่าจะสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับการ์ดโปเกมอนภายหนึ่งวันได้แค่ไหนครับ
<laughs> คิดว่าเรียนรู้ได้ค่ะ
ตอนนั้นที่ผมชวนไปทำไมถึงสนใจที่จะเล่นการ์ดโปเกมอนครับ
อยากรู้ว่ามันเล่นยังไงเพราะว่าเห็นมันเป็นอันใหม่แล้วก็ปกติพวกชอบเล่นเกมอะไรพวกนี้อยู่แล้วอะค่ะ
อืมโอเคครับมีอะไรจะฝากบอกคู่ต่อสู้ของเราไหมครับ
ก็อ่อนอ่อนให้หน่อยนะคะ
<laughs> โอเคครับงั้นเราไปดูการแข่งขันกันเลยครับผมไม่เคยสอนใครมาก่อนเลยสองตรงนี้ลงได้เลยแต่ตรงนี้ลงไม่ได้ต้องพัฒนาร่างก่อนรอหนึ่ง turn
พื้นฐานร่างร่างหนึ่งแปลงร่างพลังงานถึงจะตีได้
อีบุยตัวเดียว
ใช่ครับ
แล้วมันไม่มีแปลงร่างเหรอ
ไม่มี
ไม่มีครับ
เอามาทำไมอ่ะ
คือ
คืออย่างนี้อีบุยตัวเนี้ย
ตีแล้วยังไงนะ
ออกหัว
ถ้าสมมติทอยได้หัวสิบรอบอะมันตีสามร้อย
อ๋อทอยไปเรื่อยๆจนกว่า
แต่ถ้าก้อยแต่ถ้า
ทอยไป
จะก้อย
อ้อยก้อยปุ๊บก็ศูนย์เลยงั้น
เรื่อย
ดี ซี ไอ เลยครับ
นี่ใจคือการวางอ่ะลอกเลยนะครับ
ไม่ใช่ไม่ไม่ต้องหันปกติดีซีไอไม่หัน
ไม่ไม่ไม่ปิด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 ไว้ปิดไว้ครับสักเจ็ดกองก็ได้ครับเจ็ดกอง
อย่าเยอะเกิน
อ่า อย่าเยอะเกิน
ก็เจ็ดไง
อย่าเยอะเกิน ดี ซี ไอ อย่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครบอกเจ็ดกองเมื่อกี้
บน
เดี๋ยว
บนห้าล่างห้าหรือบนสี่ล่างสี่
ปกติผมวางอ่ะสี่สาม
ผมผมว่าห้า
อืมแล้วก็วางวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเก็บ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 
อ๋อเจ็ดกองคือรวมทั้งหมดเจ็ดกองใช่ไหม
ใช่ครับใช่
เอาหัวหรือก้อยอะคะ
ฝากเลือกแล้วกัน
เอาหัว
อ่ะ
ก้อยขอเริ่มก่อนนะ
โอเคค่ะ
อ่าโอเคครับ
จั่วเจ็ดใบค่ะ
จด
วางอะไรวาง
อ่ะวางความปุ๊บพื้นฐานกันครับหนึ่งตัวจากนั้นจะวางอีกตัวหนึ่งก็ได้ครับข้างหลังตรงเบนช์ โอเคจากนั้นไม่มีก็วางการ์ดรางวัลทั้งหมดหกใบครับบอกเลยครับรอบนี้เจอดีแน่ครับ
เก็บแบบ
รอบนี้ผมกระจุยแน่เลยว่ะ
ตายมาก่อนเลย
รู้
อุ้ย
รู้เลยอ่ะ
หยิบหยิบเกิน
นี่คือโอเค
หยิบเกินวางกลับครับใช่
อ่ะ เอาละครับเริ่มเกมได้เลยครับเปิดครับ
อ่าเริ่มเกมเปิดมา
เปิดทั้งสองใบเลยครับ
ใช่
ไม่มีพื้น
ได้เลยครับตอนเรายังอบอุ่นครับ
เงย
เปิด
<laughs>
ข้าง
ไปหลังซะ
ถอยหลังด้วย
ล่างด้วยค่ะ
หน่อย
เป็นตัว
นี่ฮะ
อ่า เออโอ้โห อ่าเข้า turn จั่ว
ทารุเปิล
เป็นจั่ว
อ่ะเอาเริ่มตัว
อืม
อ่า ขออนุญาตติดพลังงานค่ะ
ติดพลังงานไฟฟ้า
ฟ้า
อืม
อันเดียวพอเหรอ
พอสิครับมันปิดได้แค่ใบเดียว
ติดได้แค่ใบเดียวเอง
ไม่ออกติดเพิ่มได้อะ
ติดเพิ่มได้ไหมอ่ะ โอเคผ่านเทิร์นครับ
อ่ะเอาเทิร์นเราครับ
เข้า turn จั่ว
เข้าเทิร์นจั่ว
ครับ อ่าอ่าเราใช้การ์ด
ต้องสั่ง
item กี่ใบก็ได้ใช้การ์ดเทรนเนอร์ได้หนึ่งใบ
อืม
ไม่ ไม่ใช้ค่ะ
ติดการ์ดพลังงานได้หนึ่งใบครับ
ติดพลังงาน
อ่า
ติดไฟค่ะ
ใช่แล้วครับเป็นใบที่ดีครับ
อืม ถูกต้องครับ
<laughs> แต่ยังตีไม่ได้ครับ
ใช่
นับ turn ได้เลยครับ
แล้วก็
เฮ้ย
นับ turn ได้เลยครับ
รอเลย
แล้วก็อะไรต่อ
ถ้าเราตีไม่ได้เราจะใช้อะไรบนมือไหมถ้าไม่มีก็ปล่อยผ่าน turn ได้เลยครับ
ยังไม่ใช้ค่ะ
ยังไม่ใช้
เทิร์นค่ะ
อ่าเข้า turn จั่วครับ
อีโวเวลูซิโอค่ะ
ซีโอคืออะไรเป็นไฟฟ้าใช่ไหม
อืม
ไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้าใช่
ติดพลังงานไฟฟ้าฮะ
อ้าวเอาแล้ว
อืม
ใช้การ์ดเทรนเนอร์เด็กจับแมลงฮะ
เด็กจะมาแรง
จั่วครับสองใบ
จั่วการ์ดสองใบนะคะ โอเค
เราต้องจั่วด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องครับ
อ๋อไม่ต้อง
แล้วก็ทอยเหรียญครับ
แล้วก็ทอยเหรียญอีกทีถ้าเกิดทอยออกหัว
ถ้าออก
ได้จั่วอีกรอบ หัว
อืม
ดวงดีจังเลย
ดวงดีนะคนเนี้ย
ใช้โปเกมอน Catcher ค่ะ
โอ
โอ้โห
้ย
แคชเชียร์ทำอะไร
Catcher ก็คือการดึงโปเกมอนตัวข้างหลัง
เขาจะดึงของเราออกมาข้างข้างข้างหน้าครับ
มาข้างหน้าครับ
โอ้โห
ดึง
เขาได้หมดตลอดเลย
และและนี่ก็เก็บกลับมา
สลับสลับที่กันไป
เก็บกลับ
สลับ
ใช่ไป
มาที่
ที่กัน
สลับสลับที่กัน
สลับที่เลยค่ะ
ใช่
ไม่เป็นไรยัง
อันนี้เรียกถ่วงเวลา
ได้ครับ อืมถูกเวลาไม่เป็นไรครับข้างหน้าข้างหน้าข้างหลังก็เหมือนกันครับ
ดูความมุความนี้ใช้กรงเล็บ
ข้างหน้าก็เก่ง
ท่าหนีท่าหนี
ไฟฟ้าโจมตีห้าสิบค่ะค่าหนีสามค่ะ
อ่า พลังเขาโจมตีมาครับห้าสิบครับ
อ่าตีไปห้าสิบ
เรา เราก็เหลือ
ร้อยหกสิบ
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 อ่าเขาเทือนเราแล้วครับ
ใช่ เอาเถอะเราจั่วเลย
เข้าเทิร์นเราก็ต้องจั่ว
จั่วครับ
ติดพลังงาน พลังงานใบไม้
อ่าไป
แล้วก็จับแมลงค่ะ เด็กหนุ่มจับ
อ่า
อ่
แมลง
อ่าใช้
อ่าถูก
า
บ้างเอาสิ
ต้องถูกต้องถูกต้อง
จั่วก่อนเลยสองใบค่ะ
ตัวสองใบครับ
ใช่
สู้ๆ
ยังไงก็ได้เออเออ
ใช้โปเกมอนแคชเชอร์ค่ะ
อ่าฮะ
อ่า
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 อ่าฮะเปลี่ยนพอร์ตอีกรอบครับ
ทอยเหรียญครับ
เหรียญเลือกพวกแน่นอน เหรียญ
สงสารจังเลย
เหรียญเหรียญขี้โกงแล้วแหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องทอยได้สักวัน
อ่าโอเคครับ
สักอันหนึ่ง
มีอะไรอีกไหมฮะ
ติดพลังงานแล้ว
ติดพลังงานแล้วใช้การ์ดเทรนเนอร์ไปแล้ว
เทรนเนอร์แล้ว
เหลือ support
เดี๋ยวจะ support ติด
support แล้วอ่ะ
โจมตีหัวพุ่งชนค่ะ พุ่งหัวชน
พุ่งหัวชน
ตัดออกไปตัดออกไป
ลบสามสิบ เอ้ยเขาก็เหลือหกสิบเอง
โอเค
ใช่
ใช่ใช่อ่ะเข้า
ใช่ผ่าน turn
turn จั่วครับ
นั่นแหละ
ขอร้องเถอะ
ประเด็น <laughs> เป็นเอาล่าครับอีโว เป็นคาจิริกาเมะครับ
อืม
ติดพลังงานน้ำครับ
โอ้โหเขามีเต่าอ่ะ
อือหือ
เอ้ย เราต้อง
ใช้ยารักษาแผลครับ
โอ้โห
โอ้โห
กริบกริบก่อนหนึ่งลูกแล้วก็เมื่อกี้ติดพลังงานพื้นฐานใช่ไหม
ฟื้นฟูสามสิบครับ
งั้นขอลองอันนี้อีกทีนะคะโปเกมอนแคชเชอร์
ไปไปมามา ดูซิมันเลือกข้างไหมอุ้ยมันเลือกข้างจริงอ่ะ
โปเกมอนแคชเชอร์
อ่ะ
ดึงออกมาครับ
ดึงเอสเบอร์มา อ่ะ ต้นลง
อืม
ตีครับห้าสิบ
พลังงาน ตี
อ่ะวางเลือดให้เขาด้วยครับเหลือร้อยเจ็ดสิบอ่ะเข้า turn คุณปาล์มครับ
ครับผมพ่อเตือนครับ
เข้าถึงปลาครับ
ตัวค่ะ ขอติดพลังงานก่อน
อ่า
อ่าได้ อ่า
เออนี่นี่นี่ใช่ใช่
แล้วก็ใช้ซูเปอร์บอล
อ่า
อ่า
อ่าถูกต้องครับ
ใช่ครับ
ไม่หกอัน เอ๊ะ
เจ็ดครับ
เจ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ไม่ต้องให้ดูค่ะก็เลือกเลือกเอาที่เราอยากได้เราค่อยให้ดู
อ่ะ เลือกเลยเราเราเองเราเอง ใช่ใช่ใช่เอาเรา
อ๋อ
เราเลือกเลือกการ์ดโปเกมอนหนึ่งใบครับจากจากเจ็ดใบนี้ครับอ่า
โอเคโอเควาตาชิรากะค่ะ โอเคขออนุญาตตัดด้วยนะคะ
ตัดให้หน่อย ขอลงตัวฮิเม ฮิเมกะ
ได้อ่า
ที่มีเมงกะใช
อ่าถูกต้องครับ
มีกา
่
แล้วก็ลงล่าง เอ้ยยังไม่ได้
ยังไม่ได้ต้องลงเทิร์นครับ
ยังยังเทอมนี้ยังไม่ได้ครับ
ก็แล้วก็ขอใช้สลับเปลี่ยน
อ่
อ่าจะเป็นโปเกม
อ่
า
อนโอเค
า
เปลี่ยนครับ
แล้วก็ตัวนี้
อ่า
ใช่ใช่ใช่
อ่าจ้า
กลับมาบนสังเวียน
กลับมาตั้งหลักก่อน
อ่า
ตั้งหลักก่อน
กลับมาบน เราต้องเก็บไว้ตัวนี้น่าจะเก่ง จบเทิร์นค่ะ
โอเคเอ้ยไม่ตีหน่อยเหรอ
อย่าตีตีก่อนตีสามสิบหลก
ตีได้ครับตีได้ครับตีได้
โอเค ตีค่ะ
ชื่อท่าอะไรนะ
หัวพุ่งชน
อ่า
พุ่งหัวชน
อ่ะเข้าเดินทำอะไร
จัว
ชน
อ่ะติดพลังงาน
โหสามลูกแล้วเหรอ
โอเค ติดพละสองค่ะสองค่ะ
สองแล้วเหรอ
โอเค
ไม่มีพลังงานเลย
เลเวลวอลค่ะ ที่ไม่เกินเก้าสิบเฮ้ย ติดโพลิงครับ
อือฮึ
ลงครับ
อ่าแล้วก็ครับ
อ่ะโอเคสับครับ ไม่ยอมแพ้กระต่ายอันนี้ค่ะตัดให้หน่อยนะโอเคคำสั่งของบอสค่ะ
โอ้โห
คำสั่งของบอสคือการเลือกโปเกมอนของฝ่ายตรงข้ามให้ขึ้นมาตรงนี้ค่ะตำแหน่งต่อสู้จาก bench ขึ้นมาตำแหน่งต่อสู้ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เฉยๆ
เฉยๆครับเฉย
คือบอสจริงๆมันสั่งอะไรก็ได้หรือว่า
ใช่
ๆสั่งอะไรก็ได้ครับบังคับฝั่งเรา
ใช่ครับตัวไหนตัวขึ้น
ใช่ใช่
ทิ้งไปแบบนี้ได้ไหม
ไม่ไม่ใช่ได้ได้เฉพาะดึงโปเกมอนเปลี่ยนตำแหน่ง
ไม่ได้ ผมชอบ
อ๋อ
โปเกมอนเฉยๆโอเค
นึกว่าแบบสั่งทำอะไรก็ได้
ลูกซีโอ ตีห้าสิบครับเอาเราต้องค่อยๆแทะ
อืมเหลือร้อยยี่สิบ
อ๋อเหลือร้อยยี่สิบเข้า turn จั่ว
เข้า turn จั่ว
จัดไป
อุ้ยได้ตัว
อืมอ่า
แมงป่องเอ้ยไม่ใช่หนอน
ตะขาบครับ
ตักขึ้น <laughs> กำลังแบบ
แล้วก
ใกล้ละใก็ล้ละ
อ่านั่นแหละใช้เลยฮะ
คราวนี้จะเพิ่ม
อ่ามีพัฒนาการครับ
อ่า
แปลง
ไม่ผ่าน
ใช่
ร่าง
ล่าง
ครับ
แปลงร่างปุ๊บ
แล้วก็ใช้วิจัยศาสตราจารย์ค่ะ
อ่า
ค่ะทิ้งหมดมือ
ทิ้งหมดมือครับจั่วเจ็ดไป
อุ้ยก็เสียดาย
จั่วเจ็ดใบใหม่ค่ะ
อ่ามา
ดูสิ แทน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 
ต้องให้ดูไหมคะ
ไม่ไม่
ไม่ต้องดู
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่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 หมายถึงให้ดูหมายถึงให้ดู
นั่นไงมาแล้วมาแล้ว
อ๋อจะใช้เลเวอร์บอล
เลเวอร์บอลอ่า
อ่า
อ่า
เลเวอร์
เลเวอร์
โอเค
บอล
บอลครับ
หาโปเกมอนที่เลือดไม่เกินเก้าสิบครับ
อ่ะตอนนี้ ดูเลยครับดูทั้งสามการ์ดเลย
ใช่ดูได้หมดเลย
หนึ่งตัวเนาะ
ใช่ครับหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ตัวที่พลัง
ต้องเลือดไม่เกินเก้าสิบทีเด็ดจะออกมาแล้วพามพาม
อ่า อ่าบอก
อันนี้ขอดูด้วยค่ะ
อ่าบอกเขาเดี๋ยวนี้
โบคูเล
อ่าโมคู
ใช่
โบคุเร
โมคูเลนะสับการ์ดค่ะ
อ่าจากนั้นสับครับ
สับให้หน่อยจั่วให้หน่อยเอ้ยตัด
นี่ ตัดนะคะ
ตัวตัวตัวให้หน่อยด้วย
ให้หน่อย
ไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ
ยังไม่จบ turn ใช่ไหมคะ
ยังครับเอาละ
ยังครับตีเตออะไรไหม
ใส่พลังไฟไปค่ะ
เอ้ย
เออนั่นแหละ
อุ้ย นี่
ต้นแคชเชอร์ค่ะ
เออ
เออดีดดีดดีด
จะดีดได้หมดเลย
เออดีอันนี้สำคัญ
สำคัญมาก
สำคัญมากๆ
สำคัญเลย
สำคัญ
นะสำคัญ
สำคัญเลย
มากรอบนี้สำคัญมาก
มากๆนะ
เอาปืนจ่อหัวเหรียญดิ
เลยอะ เออ
เอออ่าตัวไหน
เอาตัวไหนเอาตัวไหน
เดี๋ยวเราตายก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ กำลังรออยู่เลยว่าแบบ
ใช่
ถ้าไม่มีดึงตายแล้วนะ
โอเค
อ่ะตอนนี้มีพลังงานเท่าไหร่แล้วครับ
จะโจมตีโจมตี
ตอนนี้
ตอนนี้มีพลังงานเท่าไหร่แล้ว
สามลูก
สาม
ครบแล้วค่ะ
สามลูกอ่ะ
หักออกไปสองลูกตี
จะใช้การ์ดมืออีกไหมครับก่อนที่จะโจมตีเพราะเราโจมตีเสร็จปุ๊บมันจบ
อ่าใช่
turn
ใช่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 มีอะไร
อืม
มีอะไรไหม
อีกไหม
อ่ะอีกตัวหนึ่งครับ
ลงโปเกมอนอีกตัวค่ะ
อืม
อ่าโอเคครับ
ได้
ตีค่ะ เตะเปลวเพลิงค่ะ
เอ้ย
เตะเปลวเพลิง
เออ แอ
สองร้อยสิบค่ะ
ด
ตัวนี้ต้องตีแล้วช้าเพราะมันตีแรง
ใช่ครับ
ตีแล้วเหมือนเราเอาพลังออก
ใช่ทิ้งสองใบครับ
ใช่ครับ การ์ดรางวัลครับ
หยิบการ์ดหนึ่งใบ
ได้ได้กี่
ไปไหนก็ได้ครับแล้วแต่ตามใจชอบครับ
ไปไหนก็ได้อะไร
อ๋อได้ตัวเดียวเรียบร้อยค่ะ
วางโคลิงฮะติดพลังงานให้ศิลาโอล่าครับตี
วาง อ่ะ
เฮ้ย
ตีห้าสิบ
ห้าสิบ แทะไปเรื่อยๆจบข้อเธอเลยค่ะ
อืม ไป
จั่วเข้า turn
ครับ
ใช่ครับ
ใช่
นั่นแหละครับการที่ดีครับ
อุ้ยดีเลยแต่ว่าขอเพิ่ม
อ่า
อีโว ก่อนแล้ว
อ่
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 ก็
า
า
า
นั่นแหละ
ใส่ให้ตัวนี้นิดนึง
ครับอ่า
เออใช่ใช่ใช่
แล้วก็ใช้ยารักษาแผลค่ะ
เอ
อ่า
เออ
อนี่นะฮะ
นั่นแหละฮะอ่ะลดลงไปสามสิบ
อืม
อ่ะใส่ counter damage ยี่สิบลงมาตึ๊ดตึ๊ด
ใช่ ก็จะเหลือร้อยเดียว
แล้วก็คราวนี้ ใช้ฮอป
อ่าเขา
อ่าจั่วสามใบค่ะ
เออนั่นแหละอ่ะโจทย์สาม
เออไม่ต้องใช้จับแมลงเพราะว่าจับแมลงมันต้องโยนเหรียญ
เป็นผู้เล่นที่ไม่หวัง อาร์ เอ็น จี นะฮะ
อย่าหวัง ตีไหม
ตีไม่ได้
ไม่ได้โอเคจบแล้วเนาะ
ตีไม่ได้ครับ
อ่ะจบเข้าเทิร์นจั่ว
จบ turn ค่ะ
Destiny Draw ใช้กรงเล็บไฟฟ้าตีห้าสิบค่ะ
อ่ะ เอามาเออ
อุ้ยเหลือเท่าไหร่
ก็เป็นร้อยเจ็ดสิบ
เอาละเหลือห้าสิบแล้วครับ
ร้อยเจ็ดสิบเหลือห้าสิบแล้วอุ้ยจะตายแล้ว
อ่าเข้าเทิร์นแล้วครับ
จั่วครับ
เข้า turn จั่วค่ะ
คิวซีโอสายแทะว่ะ
คราวนี้ก็ขอเพิ่มพลัง
เอ้ย
เอ้
เอ้
นี่นี่ดอก
ย
ย
ของจริง
Destiny Draw
เพิ่มพลังเพื่อนค่ะ แล้วก็
อ่า
เด็กหนุ่มจับมา
อ่ะจั่วก่อนสองครับ
อย่างน้อยได้สองใบ
เหลือสองใบครับ
ใช่ครับจั่วสอง
แปะ เออ
อ่
เอออ่ะ
อ่าได้อีกรอบ
าได้อีกสองครับ
มาแล้ว
มา เริ่มเข้าแล้วโอเคครับ
ใช้ยารักษาแผลค่ะ
เออ
เออนั่นแหละฮะ
โอ้โห
โจมตีค่ะ
ครับผม
เอ้ย
อ่าถอดสองครับ
เอ ถอดสองพลังงานค่ะพลังงานไฟด้วยปะ
ใช่ต้องถอดพลังงานไฟครับ
ใช่ถอดไฟสอง
ติดหญ้าไว้ค่ะ
โจมตีด้วยเตะเปลวเพลิงต้องถอดสองพลังงานไฟ
อ่าครับรางวัลหนึ่งใบครับ
การรางวัลหนึ่งใบค่ะ
อ่ารางวัลหนึ่งใบครับ
อะไรก็ได้
อ่ะโอเค
อืม
โอเคเข้า turn จั่วเปิดแล้วนะโอเคใช้ฮอปครับช่วยชีวิตแม่หน่อยลูก
อืม ตัวสามใบ
สวยเฮลงคาบิคอนค่ะติดพลังงานไฟฟ้าค่ะอืมตีค่ะ
ต
ตีเจ็ดสิบ
ีเจ็ดสิบ
ตอนเราเล่นก็น่วมอย่างเงี้ยแหละ
ใช้งานหนัก
คราวนี้เข้า
จั่วครับ
turn นะคะ เติมพลังงานให้ตัวทารุเปิล
อ่
อ่าคาร์เปิ
อ่า
าโอเค
ล
โอเคถูกต้องครับ
ได้งานแล้ว
เออมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
คราวนี้ก็ ขอใช้ ซูเปอร์บอล
อ่า
อืม อืมอืม
ซุปเปอร์บอล อ่า
โลคอน
โลคอน
จะหมดแล้ว วางโลคอน
อ่า
อ่าวางโลคอน
อ่า อ่า
ใช้ฮอปค่ะ
อยากเล่นจั่วเยอะนะจะไปมิเลีย
เออว่ะ
ใช่ใช่การเล่นจั่วเยอะครับ
เอเวบอลค่ะ
เรือบอลอ่า
จ้ะหาอาหารเริ่มไม่เกินเก้าสิบเลย
อืมอืม
อีกนะฮะ
ครับ
เอาอีวุย
อ๋อ
เออ
อ่าอ่า
ลุยครับ อ่าครับ
อ่ะโอเค
เดี๋ยวตัดได้
ตัดนะคะ
จบ turn
อืมค่ะเข้า turn จั่วติดพลังงานให้โคลิงครับ
อ่าฮะ
ใช้สับเปลี่ยนโปเกมอนครับ
เอ้ย
ชี
เก็บมันไว้ก่อน
ดีแล้วอ่ะ
ใช้สับเปลี่ยนโปเกมอน
โปเกมอนโอเคแล้วก็แทะฮะ
แพ้สิบ
แค่สิบเอาด้วงอ่าจั่วสอง
<laughs> แทะสิบโดนแทะ เคโอครับ
อ่ะเราจะเอาตัวไหนขึ้นครับ
เราขึ้นได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อ่าพอขึ้นปุ๊บเข้าเธอเราเลยครับ
เข้า turn แล้วนะคะก็จั่ว
ใช่แล้ว
ขอติดพลังงานพื้นฐาน
อืมเนาะพร้อมพร้อม
พร้อมพร้อมตบแล้ว
โอ้ย
อืม
อีโว
อ่าใช่ครับ
คิ คิวคอนตีถ้า Sweet Impact ค่ะ
เอ
ตีลบร้อยแล้วก็ฟื้นฟูสามสิบ
โอเค
โอ้ของดี
ของดีนี่นา
ก็จะเหลือยี่สิบ
ใช่เหลือยี่สิบครับ ครับเอารางวัลไปหนึ่งครับ อ่าได้รางวัลด้วยใบหนึ่ง
ได้รางวัล
ได้รางวัลหนึ่งใบ
เอาวันไป
ใช่
เก้า
อืม
อืม อ่า
เข้า turn จั่วนะคะ
โอเคถูกต้อง
อู้ลุกซิโอ
อือฮึ
ติดพลังงาน
อ่าติดพลังงาน
แล้วก็ตีเลยฮะเสร็จแล้วลาตีเจ็ดสิบครับ Y โวลสอง จบ turn ครับ
อ่ะ
อืม
เข้า turn จั่วค่ะ คราวนี้จะติดพลังงานให้กับ ตัวตบแรงตัวโอลอดวางอีบุย
อืม
ให้มันเกิด
อืม
โบสวิตได้ไหม
ตีเลย
อืม
อ่าเลย
อ่ะจบ turn นะ
ใช้ Sweet Impact แล้วก็ลด
สามสิบ
ฟื้นฟูสามสิบค่ะ
ใช่แล
อ่าใช่
้ ว
เอาตัวนี้ก็ดีนะตีแล้วก็เรื่อยๆ
แล้ว
โอเค
ใช่มันจะตีแล้วฮิว
ใช่
อ่าอีกแล้วมันครับ
เอาขึ้นก่อนก่อนจั่วอย่า
อีกการรางวัลหนึ่งใบครับ
เอาตัว
อ๋อตัวเริ่มหลังขึ้น
คือไม่มีตัวสู้อ่ะจั่ว อ่าติด
ติดพลังงานไฟฟ้าอีโวเรนโทรา
โอ
โอ้โ
้
อื
ห
ม
ตีตีได้เหรอ
ตีได้สองพลังงานเรนโทราตีเก้าสิบครับ Thunder Claw
อ่ะ ก็จะเป็นเท่าไหร่ร้อยสี่สิบ
ให้ไปร้อยแล้วก็ลบสิบ
โอเคครับจบ turn
เข้า turn ค่ะ
ก็เทิร์นครับ
จัว
จั่ว
จั่ว
เพิ่มพลังพื้นฐานให้ให้สายลมพระอาทิตย์
สายลมพลาสติกเหรอ
วาตาชิกะ
วัตตาชิระกะ
วาตาชิรากะ
วาตาชิรากะ
เปลี่ยนชื่อเป็นสายลมพระอาทิตย์ก็ดูดีนะ
โจมตีค่ะถ้า Sweet Impact ค่ะ
ร้อยยี่สิบหรือร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่งค่ะจบ
อ๋อร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
turn
ใช้ยารักษาแผลครับเอาเรนโทล่าตีฮะ
เคลได้เนาะ
เก้าสิบ
เก้าสิบ
ใช่
อันนี้ร้อยยี่สิบ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยตายพอดี
พอดี
ว้าน่าสงสารจัง
<laughs> น่าสงสารคารูเปอร์
นี่คือโดนโดนโดนเกี่ยวบีไปสองตัวแล้วนะ
อ่าได้สองใบ
เราได้สองใบ
ใช่
อ่ะเขาหยิบเขาหยิบสองใบ
แต่เหลือเหลือสองใบถือว่าพร้อมอยู่
จั่วครับ
เชื่อค่ะ
มาช้า
อ่ะ
ติดพลังงานให้กับตบ ตัวโอลอดใช้บูทแฮมเมอร์ได้ค่ะเนี่ย
อ่า
อ่
อืม
หนึ่งใบ
าโอเคครับ
แล้วก็ ลงตัวยาคุดิตีเลย
ตีเลยค่าอะไรครับ
อ่าโอเคห้าสิบ
ถ้าสายลมพาทิตย์ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
เอ้ยมันฟื้นฟูยี่สิบอ่ะ
สี่สิบนะ
เข้า turn
เอา turn นะครับเดี๋ยวว้า
แย่แล้ว
ว้าว ซุปเปอร์บอลครับ
อ่า
หน่วยน่วมนะทั้งคู่เลย
นี่ถือว่าสูสีป่ะ
พิคาชู
ใช่ถือว่าสูสีแล้ว
สูสี อ่ะ
ปิคาชู
โอ้โห หยิบการ์ดโปเกมอนหนึ่งใบเลือกพิกาชูวี
อันนี้เอาให้มันเป็นแบบว่า อย่างถูกต้องแล้วกันเนาะพิกาจูวีลงค่ะ ซุปเปอร์บอลทิ้งลง
อ่าฮะ
เลเวลบอลค่ะเลือกโมรุเปโกะค่ะ
อ่าฮะ
โอเคตัดด้วยค่ะ
ครับ
ลงซาชิคามาสึค่ะ แล้วก็ตีเก้าสิบ
เค โอ
เฟ้นเฟ้น
ครับ อ่ะเอาตัวไหนขึ้นครับ
ทำหน้าจั่ว
เอาตัว อันนี้มันเหลือเท่าไหร่นะ
เออมันเหลือทั้งหมดสี่สิบครับ
เหลือได้สี่สิบห้า
เหลือสี่สิบ ปิกาจูมันแพ้อะไรนะ
แพ้ต่อสู้
มันแพ้ต่อสู้ฮะมันไม่มีฮะ
ไม่มี
ตัวนี้เราเทิร์นก่อน
อ่า
อีกแล้วเพิ่มพลังงานค่ะ
ครับผม
อ่า มีสามแล้ว
มีสามแล้ว
ลงตัว วิททินี่
อ่าลงที่
อ๋อ
ค่ะ
หยิบฮอป
อ๋ออ่า
สามใบครับ จั่วหมดก่อนเปล่า
น่าจะเหลือสักสิบ
โอ้โห
อ่าขึ้นมือเลยครับ
ลง
อืม
ตีค่ะ
อ่าเท่าไหร่ครับ
ครับ
ถ้าบูทแฮมเมอร์ค่ะลบเก้าสิบ
โอเค เค โอ ครับ
เอาครับหยิบ
อ่าเหลือหนึ่งหนึ่งแล้ว
หยิบไปการ์ดอีกหนึ่งคนละหนึ่ง
หยิบหนึ่งใบครับ
เข้าเทิร์น
เข้า turn จั่วนะคะ
ครับ
อืม โอเคงานวิจัย จั่วเจ็ดไป come on something ลงคามุคาเมะครับติดพลังงานให้ปิกาจูก่อนละกันลงฮาดิเซนครับไม่น่ามีอะไรเลยปิกาจูใช้สะบัดหางยี่สิบ damage ฮะ
ยี่สิบ
ปุ้งปิ้ง
อ่าเขาทดลองแล้ว
ได้เวลาแล้ว
ค่ะ เข้า turn จั่ว พัฒนาการค่ะ
ครับผม
อ่า
ลงที่เมง
อ่าที่หนึ่ง
ใช่ใช่
ติดให้อีวุย
ยีบุย
โอเค
มีไฟด้วยเปลี่ยนเป็นไฟก็ได้อีวุยตัวเดียว
ใช่ครับ
มันตีแล้วยังไงนะ
คืออย่างนี้อีบุยตัวเนี้ยถ้าสมมติทอยได้หัวสิบรอบอะมันตีสามร้อย
ออกหัว
อ๋อทอยไปเรื่อยๆจนกว่าจะ
แต่ถ้าก้อยแต่ถ้าอ้อย
ทอยไปเรื่อย
ก้อย
ก้อยปุ๊บก็ศูนย์เลย
สับเปลี่ยนโปเกมอนค่ะ
จ้ะ
เฮ้ย
เปลี่ยนอะไรขึ้นมาบุโอ้
สับเปลี่ยนรีบมา
เออ
ยมาแล้วอ่ะ
จบเทิร์นนี้เลย เจ็ดรอบเจ็ดรอบ
เจ็ดรอบไป
ตีค่ะ
ตีอ่ะ
อ่าถอยเลยครับ
จ้าเอาเลยครับทอยทอย
เจ็ดรอบติดต่อกันชนะเลย
ไม่ใช่เรื่องนี้แล้ว
ล้วน
เศร้าอ่ะ
ศูนย์เลยครับมันไม่
ไม่เป็นไร
ส่วนก็เพลิน
โดนเลย
โอเคเข้า turn จั่วค่ะใช้ซาน่าค่ะ
อ่า
ซาน่าลงแทนนะจั่วเอ่อขอสับการ์ดนะคะแล้วจั่วใหม่ห้าใบตัดให้หน่อยค่ะ
จั่วห้าใบ
เฮ้ยปิกาจูที่ ใช้พลังงานถึงสามใบแต่ตีได้แค่ร้อยเดียวเลยนะ ซาชิคามาสึเป็นคามาสโจค่ะแล้วก็ติดพลังงานพื้นฐานให้ปิกาจูอีกหนึ่งใบสะบัดหาง damage ยี่สิบ
อ่ายี่สิบ
เข้า turn
นึกว่าสีขาว
อ่าเขาจะจั่วครับ
ลงอีโว
อ่า
วาตาชิรากะติดพลังงานให้กับชิวคอน
ซานะ
ใช้ชนะค่ะ
ค่ะการห้าใบกลับเข้ากอง อ่าใช่
ใช่ใช่
ก็ทิ้ง
อ่า
ถูกต้อง
ชนะออก
ใช่ครับ
แล้วคราวนี้ก็หยิบใหม่ห้าใบ
ใช่สับก่อน
จั่วก่อน
ครับก่อนครับ
จั่ว
นะครับแล้วจั่วห้า เดซินี่ดอเปล่า
อืมขอตีค่ะ
อ่าเอาเลยครับถึงเวลาเสี่ยงดวงแล้วครับให้คุกกี้ทำนายกัน
ชอบเลยนะ
ขอสักสองครั้งก็พอแล้ว
โอ้ย
เจ็ดครั้ง
ไม่ได้นะต้องมากกว่านั้น
เฮ้ย
หนึ่ง
เฮ้ย
หนึ่ง
สามสิบแล้ว
หนึ่ง สามสิบแล้ว
โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ เออ
เออได้แค่สามสิบ เอาไปครับสามสิบ
นี่ครับสามสิบตั้ง damage counter ให้หน่อยครับ จั่วอืม นี่ติดไปเลยก็ได้ฮะ
อืม
ตีฮะ
ใช่ครับ
ใช้ท่าหนึ่งแสนโวลต์ฮะ
หนึ่งแสนหนึ่งร้อยครับ
หนึ่งแสนโวลต์หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยครับตัวตีอีบุยที่อยู่ข้างหน้า
เหลือยี่สิบเอง
เรียบร้อยโอเวอร์แล้ว
อ่าค่ะมาครับ
โอเคอาจั่วรางวัลให้เห็นนะ อ่า
โอเคเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย เอาล่ะก็จบไปแล้วครับกับ Family Happy
ครับ
นะครับ Battle ของพวกเรานะฮะอ่าอันนี้เลยนะครับก็อย่างที่เห็นเนาะเราสอนกันตอนนี้เล่นกันเมื่อกี้นี้ดุเดือดมาก
ครับ
เล่นไปจนถึงไพรซ์สุดท้ายเลยนะครับกับ Family Happy
ครับ
นะครับผมก็ใครสนใจนะครับอ่าไปเล่นกับที่บ้านนะครับอ่าเล่นกับ เพื่อนๆ กล่องเดียวได้เลยนะครับก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ คุณมิวกี้แล้วก็คุณปัดนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าวันนี้พวกเราสองคนจากไปเพียงเท่านี้ครับพวกเราสี่คนสิ
สี่คน
พวกเราสี่คนจากไปเพียงนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ